สำหรับ MacBook นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะฮะ เครื่องโดนน้ำมา ก็โดน หลายจุดเลยทีเดียว นี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นชุด speaker ชุดลำโพง เสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของชุดระบบชาร์จนะ พอร์ตชุดนี้ชาร์จไม่เข้านะครับ ต้องแก้ไขในส่วนของวงจรที่เสีย แล้วก็ ซ็อกเก็ตแถวๆตัว Touch Bar ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว ชุด ไอ ซี นะฮะ ตรงนี้ก็โดนน้ำค่อนข้างผุแล้ว แล้วก็ถัดมา ถัดมาด้านนี้ ถัดมาด้านนี้เนี่ยเป็นในส่วนของ ไอ ซี ต่างๆ เดี๋ยวมาดูในลายวงจรนะฮะ ว่า เป็นชุดไฟอะไร ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็ ไม่หนักเท่ากับด้าน ชุดฝั่ง ซี พี ยู คราบฝุ่นต่างๆ ตามอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราก็มาแก้ไข เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่า ลายอะไรบ้างนะครับ ที่ โดนคราบน้ำ นี่ หลายจุด โอเค ไป ไปดูกัน ลายนะครับ ลายวงจรที่โดนน้ำ ก็จะเป็นชุด พี พี Bus Speaker นะฮะ สังเกตดูด้านล่าง ลายนี้ทั้งลายโดนหมดเลย เสร็จแล้ว ก็จะมีตรง ไอ ซี ไฟ ยี่สิบ โวลต์ นี่แถวแถวตัว MOSFET ตัวสวิตช์ ที่ มีคราบน้ำทำให้ระบบชาร์จชาร์จไม่เข้า อ่า แล้วก็ ด้านล่างในส่วนของชุดนี้ที่เป็น ซี หกห้าแปดสี่ นะฮะ ลายนี้ที่มีปัญหาก็จะเป็นชุด พี พี Bus Speaker เช่นกัน หลักๆก็จะประมาณนี้ ชุดระบบชาร์จ ชุด speaker เรียบร้อย เดี๋ยวจะทำการแก้ไขกัน นะฮะ สามจุด โอเค โอเค จากที่เราทำการ ซ่อมแซมแล้วก็แก้ไขในส่วนของ เมนบอร์ดที่ ลายวงจรมีปัญหาจะเป็นชุดนี้ นะครับ แล้วก็ชุด speaker แล้วก็ชุด V-Core ต่างๆ เราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ service ลายต่างๆที่เราทำการแก้ไขไป ก็จะเป็นชุด R ชุดนี้ที่ขาด ที่เลี้ยงไฟ พี พี Bus จี สาม เอช นะครับ ค่า สิบ เค นะฮะที่มีปัญหา แล้วก็ลายชุดต่างๆชุดนี้ผมได้แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ประกอบลงเครื่อง นะครับ เครื่องก็ทำการ เทส แล้วก็ประกอบลง ตัวบอร์ดเรียบร้อย นะฮะ แบตเตอรี่หมด เดี๋ยวเรามาเสียบสายชาร์จกันสักหน่อยนะแบตเตอรี่หมด ก็จบงานเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ MacBook Pro ปี สองพันสิบแปด เอ หนึ่งเก้าแปดเก้า นี่ขึ้นละแบตเตอรี่มันเสื่อมมันก็เลย จะหมดเร็วกว่าปกติ ก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่วางใจ BBmac ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเครื่องเสีย แบตเสีย หน้าจอแตกติดต่อเราได้ โอเค สวัสดีครับ